สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel นะคะ วันนี้จะเล่นเกม LuckyNeko เนาะจากค่าย พี จี พี จี พี จี again เอามาห้าร้อย ห้าร้อย ห้าร้อย สักแปด แปดต้องซื้อหกร้อยนะคะ สามร้อยไป มีมาแค่นี้ก็ซื้อแค่นี้แบบน่ารักกรุบกริบนะคะ โอเคคูณสี่ สามสิบสอง ไหลมา ขอแบบซ้อนใน free spin ใช่ไหม ซ้อนใน เอ้ยฟรีฟรีในฟรีอะไรอย่างเงี้ย ตัวคูณเพิ่ม แต่ถ้าเราไม่ได้ก็ค่าเท่านั้นนะคะ ไม่มีค่าอะไรค่าขึ้นมาทันที ดูดิ ได้ตัวคูณเพิ่มแต่แบบไม่ไปไหนเลย ไหลมาเคต้องเข้าแล้วล่ะ <laughs> เรียกไม่มานะคะ โอเคไม่เป็นไร ได้มาหกสิบห้า ซื้อไปเท่าไหร่ สามร้อย ความคุ้มอยู่ที่ไหน เราซื้อไม่ไหวแล้วเราหมุนเองดีกว่า นั่นแน่ นั่นแน่ สองทีหมดเด้อ เออ ให้มันสวยแบบนี้ ไหลมา โถย แต่ขึ้นมาเป็นหกร้อยเลยนะ ถ้าไหลมันจะสวยไง มันไม่ไหลให้ไง เก้าร้อย หกร้อยเป๊ะ ไป หมดหน้าตัก คูณหกนะคะ อืม คูณไม่หยุดยั้ง โอเค ได้บ้างก็สบายใจ ไม่ได้เลยก็จะร้องไห้แล้วนะ ดูดิ ดูด้วยว่าเหลือเท่าไหร่ โอ้โห คูณสิบแปดแล้วนะตอนนี้ เหลืออีกสี่ครั้ง โห จะกลับขึ้นมาหกร้อยได้ไหมก่อน เราเอาเข้ามาห้าร้อยนะคะ เริ่มค่อยๆกระเด้งขึ้นมาละ ไหล เออ สวย ต่อมา เฮ้ย มาเลย มาซ้อนในซ้อนนี่แหละชอบ โชะโชะโอ้ไม่มา เอ้ย อืม คูณรัวๆ คูณยี่สิบสี่เข้าไปแล้วอันนี้ ไหลให้มันสวยๆหน่อย สวย ลุ้นอะไรได้บ้าง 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 มองอยู่นะ ลุ้นอะไรได้บ้าง ลุ้นอะไรได้บ้าง เลิศ ไปต่ออย่าหยุดยั้ง มาแม่มา โอเค ไหลต่อป่ะ เลิศ คูณสามสิบสองแล้วนะคะตอนนี้ ขึ้นเป็นพันแปด ใช้ได้ นึกว่าจะไม่ค่อยมีความหวังแล้วยังแบบ เออ แม้มันจะริบหรี่แต่มันก็ยังเออ กลับขึ้นมาบวกได้นะคะ ขึ้นมาเป็นสองพันแล้ว สองพันห้าจะถึงไหม เกินไปแล้วนะคะตอนนี้ โอเค ขึ้นมาเป็นสองพันเจ็ด เจ็ดเจ็ด เอาเข้ามาห้าร้อยนะคะ เข้ามาห้าร้อยตอนนี้ก็ได้อยู่สองพันสอง เราลองเล่น อืม เล่นเศษๆดีกว่านะคะ ลองดู คือถ้าหมดมันกลับไปสองเจ็ดนี่ก็คือพอนะ พอดีกว่า ไม่เอาเดี๋ยวมันหายนะคะ ก็ยังไงเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ